สวัสดีค่ะโค้ชพี่น้อยอาจารย์เรวดีสุขสราญรมย์นะคะ วันนี้ก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ได้กลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ ในการแบ่งปันนะคะ วิธีการในการที่จะทำสมาธิเพื่อการสร้างสรรค์ชีวิต ในรูปแบบที่เราต้องการมี ต้องการอยากจะได้ ต้องการจะเป็น แต่วันนี้นะคะ ขอมาชี้แจง เนื่องจากว่าโค้ชพี่น้อยได้รับคำถามมาค่ะว่า การทำสมาธิแบบ Manifest เนี่ยมันจะทำให้เราติดสุขหรือเปล่าค่ะ ก็พอเดาได้นะคะว่าเจ้าของคำถามเนี่ยน่าจะหวังอะไรที่มากกว่าคำว่าสุข มากกว่าคำว่าสำเร็จ มากกว่าคำว่ามั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ ในฐานะมนุษย์คนหนึ่งในโลกสามมิติแน่ๆ น่าจะเป็นคนที่หวังฝั่งนี้ค่ะ ซึ่งมันจะเกี่ยวข้องกับวัตถุประสงค์ของคนมาเรียนค่ะ ในการที่จะตอบคำถามนี้นะคะว่าคนมาเรียนต้องการอะไรในชีวิตฝั่งนี้นะคะ แน่นอนที่สุดนะคะ ว่าคอร์สนี้เนี่ยเราโฟกัสอยู่กับฝั่งนี้ หรือโฟกัสในเรื่องความสุข ที่มันเป็นคลื่นพลังงานที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถดึงดูดความสำเร็จต่างๆได้ ที่สิ่งเหล่านี้มันจะต้องใช้คลื่นความถี่ทางอารมณ์ระดับสูง หรือความสุขตามที่คำถามที่ท่านได้ถามเข้ามานะคะ แต่อย่างที่บอกว่าคนที่ถามเข้ามาน่าจะหวังอะไรที่มากกว่าความสุขความสำเร็จในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง นั่นก็คือน่าจะหวังอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็คือการบรรลุธรรม ซึ่งอย่างน้อยขั้นแรกนะคะ ในฐานะมนุษย์เรา ถ้าสามารถบรรลุธรรมได้เนี่ย ก็เรียกได้ว่าเป็นโสดา เกิดขึ้นด้วยการวิปัสสนาธรรม ด้วยพลังจากการทำสมาธิที่เต็มเปี่ยมแล้ว ตรงนี้นะคะ มันแยกเป็นสองส่วน สมาธิที่เต็มเปี่ยมมีพลังก่อน เป็นส่วนแรก แล้วก็การวิปัสสนาเรียกอย่างหนึ่งว่าสมาธิวิปัสสนา คือการพิจารณาธรรม พิจารณาซ้ำไปซ้ำมา ให้เห็นตามความเป็นจริง ซึ่งขออนุญาตบอกไว้ตรงนี้นะคะ คำถามนี้เข้ามาเนี่ย โค้ชพี่น้อยก็ต้องขอบคุณมากนะ เพราะว่าได้ถือโอกาสชี้แจงไปเลยนะคะ ว่าโค้ชพี่น้อยไม่ได้สอนตรงนั้นนะคะ ในการบรรลุธรรม เพราะตัวเองก็ยังไม่ถึงจุดนั้นค่ะ แต่สอนในเรื่องการบรรลุความสุข ในการยกระดับพลังงานของเราในทุกๆวัน สอนในเรื่องทำสมาธิยังไงให้ได้จิตสงบ เพื่อให้เกิดพลัง ซึ่งพลังตรงนี้ค่ะ มันเป็นพื้นฐานของการทำสมาธิวิปัสสนาสำหรับคนที่ต้องการไปต่อในด้านการบรรลุธรรม ดังนั้นก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ที่ใครจะมาเรียนเลยนะคะ สมาธิที่โค้ชพี่น้อยสอนอยู่เนี่ยทำให้เราสงบได้นะคะ อย่างอธิบายมาในคลิปก่อนๆหน้าเนี่ยว่ามันเป็นวิธีการที่จะทำให้เราสามารถเงียบความคิดในสมองของเราลง แล้วเมื่อเราสามารถเงียบความคิดทำความสงบของความคิดเราให้เกิดได้ อารมณ์เราก็สงบได้ เมื่อเราสงบได้ตรงนี้ค่ะ ความเสถียรของสมาธิเราความเพียรของแต่ละคนนะคะ ในการเพิ่มระดับพลังงานสำหรับคนที่มาเรียนสมาธิสำหรับการ manifest พอได้พลังตรงนี้เราก็คือจะเรียนรู้หลังจากที่เราได้พลังจากสมาธิแล้ว เราจะเรียนรู้แล้วก็ทำกระบวนการจินตนาการอนาคตที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นตรงนั้นด้วยเนี่ยค่ะ เส้นทางหรือภาพคร่าวๆชีวิตที่เราต้องการสรรสร้างในฐานะมนุษย์คนหนึ่งนะคะ ว่าปลายทางตรงนั้นสิ่งที่พวกเราต้องการ manifest ของแต่ละคน ปลายทางตรงนั้นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะเป็นเรื่องสุขภาพ บางคนอาจจะเป็นความมั่งคั่งร่ำรวย บางคนอาจจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์ บางคนอาจจะเป็นเรื่องเกียรติยศชื่อเสียง แล้วแต่เป้าหมายในชีวิตของแต่ละคนนะคะ ซึ่งเส้นทางของพวกเราแต่ละคนนะคะ ตรงนี้เราก็เรียกว่ามันเป็นจุด A ใช่ไหมคะ ปลายทางเมื่อเราประสบความสำเร็จแล้ว นั่นก็คือเปรียบเทียบกับจุด B ของเรา แต่สิ่งที่มันจะบั่นทอนพลังงานของเราในระหว่างเราเดินทางไป มันมีอะไรบ้างคะ มันอาจจะเป็นเรื่องสถานการณ์ หรือมันอาจจะเป็นเรื่องคน ถ้าสมมุติว่าเราไปเจอกลุ่มคน บางคนที่สนับสนุน ตอนนั้นพลังงานของเราก็ยังอยู่ หรือบางทีพลังงานเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ถูกต้องไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าไปเจอใครบางคนที่บั่นทอนพลังงานของเรา เรารู้วิธีการไหมคะ ในการที่จะเสริมพลังงานของเราให้กลับขึ้นมาได้ใหม่ โดยเฉพาะบางทีมันเป็นเหตุการณ์หนักมากๆนะคะ มันเป็นเรื่องฉ้อโกง เป็นเรื่องที่เราสูญเสียเงินจำนวนมาก มันอาจจะเป็นเรื่องที่เราอกหัก เรื่องต่างๆเหล่านี้ค่ะ เราต้องมีกลยุทธ์วิธีการนะคะ ในการที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมีมุมมองใหม่ต่อเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นได้ ตราบใดที่เรายังมีมุมมองที่ไม่ดีต่อเหตุการณ์นั้น เมื่อเรานึกถึงมันเมื่อไหร่ เราก็จะหน่วงที่ใจ การหน่วงที่ใจ การรู้สึกเจ็บที่ใจ อันนั้นหมายถึงอะไรคะ อันนั้นหมายถึงพลังงานของเราตกลงไปทันทีค่ะ ดังนั้นทุกเหตุการณ์ทุกคนที่มาเกี่ยวข้องในชีวิตของเรานะคะ เราจะต้องสามารถนึกถึงเขาได้ นึกถึงเหตุการณ์ต่างๆเหล่านั้นได้ ด้วยจิตใจที่สงบค่ะ เพราะว่าจิตใจที่สงบหรือว่า peace เนี่ย มันเป็นพลังงานระดับสูง ที่ทำให้คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า พลังความดึงดูดของเราเนี่ยยังคงอยู่ได้ หรือในส่วนที่มันเป็นเหตุการณ์นะคะ จากในอดีตก็แล้วแต่ ในปัจจุบันก็แล้วแต่ ถ้ามันเป็นอุปสรรค เปรียบเสมือนอย่างสมมุติว่ามันเป็นเหมือนแม่น้ำอย่างเงี้ยค่ะ ในคอร์สนี้เราก็จะมีกลยุทธ์นะคะ เป็นเหมือนดั่งสะพานเชื่อมไปอีกฝั่งหนึ่ง เราก็จะเดินทางได้ด้วยความสะดวกสบาย หรือถ้าเราไปเจออุปสรรคที่เป็นกำแพงนะคะ เราก็จะมีกลยุทธ์อีกเช่นกันค่ะ ให้เราสามารถก้าวข้ามกำแพงนั้นไปได้ หรือสามารถเดินลัดเลาะกำแพง ความหมายก็คือว่าให้เราสามารถเดินทางได้อย่างต่อเนื่องไม่ติดขัด มีโมเมนตัมไปอยู่เสมอจนกว่าจะไปถึงเป้าหมายที่เราวางไว้ได้ ด้วยหลักการจากทฤษฎีควอนตัมนะคะ ก็คือเราทุกคนเนี่ยเป็นคลื่นเป็นพลังงาน เป็นศักยภาพอันไร้ขีดจำกัด เราต้องย้อนกลับไปหาตัวตนคนเดิมของเราที่เป็นศักยภาพไร้ขีดจำกัดอันนั้น ลอกเปลือกหอมของเรานะคะ เปลือกหอมในที่นี้ก็คือมุมมองหรือ perception ของเราต่อประสบการณ์ที่ไม่ดี ต่อคนที่ไม่ดีที่เราพอกพูนเอาไว้ในชีวิตเรา ที่มันทำให้เราหน่วงที่ใจ ที่มันทำให้เราเจ็บที่ใจ ที่มันทำให้เราพลังงานตก แล้วมันทำให้คลื่นแม่เหล็กพลังงานไฟฟ้า ในการดึงดูดสิ่งดีๆของชีวิตเราเนี่ยหายไป และความเป็นคลื่นพลังงานไร้ขีดจำกัดเนี่ยนะคะ มันจะทำให้เรามีพลังงานที่สูงขึ้น มีความสุขมากขึ้น สามารถผ่านทุกด่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เข้ามาท้าทายในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ต่างๆ ที่มันจะดูยาก แต่เมื่อเราเป็นคลื่นเป็นพลังงานแล้ว เราก็คือจะเป็นเหมือนน้ำอะค่ะ ทุกคนลองจินตนาการดูนะคะ ว่าแม่น้ำนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไหลลงมาจากที่สูง ถ้ามันมาเจอโขดหิน โขดหินนั้นจะไม่สามารถหยุดยั้งมันได้ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันจะลัดเลาะโขดหินนั้นไป ไหลลงไปในที่ต่ำเรื่อยๆ เพราะว่ามันมีความยืดหยุ่น มีความเป็นคลื่นเป็นพลังงาน การเดินทางของเรามันก็จะเป็นแบบนี้ด้วย นี่คือการเปรียบเปรยการเดินทางในชีวิตของเราจากจุด A ไปถึงจุด B มันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นคลื่นเป็นพลังงาน แล้วสุดท้ายเราก็สามารถไปถึงจุด B ของเราได้ในที่สุด สำหรับใครที่สนใจสามารถติดต่อทักทายมาได้นะคะ เพราะว่าการลงมือทำทันทีของคุณ มันคือการตัดสินใจ มันคือการให้คุณค่าตัวเอง แบบที่วอร์เรน บัฟเฟตต์ได้บอกเอาไว้ล่ะค่ะว่าการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนกับตัวเอง เรารู้วันนี้ เราเป็นในความรู้วันนี้ เราไปต่อในวันนี้ ดีกว่าที่จะรอไปต่อในปีหน้า หรืออีกสองปีข้างหน้าเหมือนกับคนที่มาเรียนแล้วนะคะ แบบลูกค้าท่านนี้ค่ะ ที่ได้กรุณาแบ่งปันรีวิวคอร์สของโค้ชพี่น้อยเอาไว้ ก็ขอขอบคุณนะคะ
Coaching ช่วงแรกๆค่ะ อย่างตอนแรกที่พี่บอกว่าให้เวลาเท่านี้ภายในราคาเท่านี้ แต่ว่าพี่เกินเกินเวลาทุกครั้งจริงๆแล้วมันแบบมัน มันคือแคร์จริงๆอะว่าคนที่มาโค้ชหรือได้รับการโค้ชจะได้สิ่งนี้ไหมอะเหมือนแบบพี่ให้โดยที่มันเกินมูลมูลค่าของเงินที่เราเสียเสียไปมันมีหัวใจเป็นเป็นผู้ให้จริงๆอะ
ค่ะ
รู้สึกตรงนั้นเราเราพี่แคร์จริงๆว่าเราจะได้ไหมซึ่งเอ๋ต้องขอบคุณมากเลยนะคะพี่เราตอนแรกมันเหมือนมันฟุ้งอะค่ะพี่มันมันจะโฟกัสตรงจุดไหนมันจะดำเนิน
ค่ะ
step ยังไงแต่พอเหมือนกับมีคนที่แบบประสบความสำเร็จจริงๆแล้วเขาเขามาโค้ชนะคะมันทำให้เราเห็นความเรียบง่ายว่าจริงๆแล้วในบรรดาไอ้ความรู้มากมายเนี่ยเราจับบางจุดเท่านั้นแล้วพอเราชัดเจนแล้วเราก็เดินไปตาม track ตรงเนี้ยคือยังไงถ้าทำตามเนี้ยประสบความสำเร็จแน่ๆแล้วแบบจุดที่ สิ่งที่เอ๋ชอบมากคือที่พี่น้อยให้ทำ ritual ทุกเช้าอะค่ะ คือการแบบยกระดับ การชาร์จแบตเตอรี่ที่เราต้องไปเติมเต็มไอ้โดปามีน pool ของเราอะซึ่งแต่ก่อนเราก็รู้แหละว่าเรามีการขอบคุณอยู่แล้วเราทำสมาธิอยู่แล้วเราออกกำลังกายอยู่แล้ว แต่พอพี่มาโค้ชบอกว่าจริงๆทุกวันอะเราเราต้องเติมบ่อของเราทุกวัน จนมันแบบตกผลึกกลายเป็น step ง่ายๆสี่ห้าขั้นขั้นขั้นตอนอย่างเงี้ยแล้วทำแบบอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับเออเรามีหลักเกาะยึดตอนเช้า แล้วไอ้ขบวนการเนี้ยถ้าเราทำทุกวันอะ ในวันที่มันผ่านไปค่ะพี่บางทีมันมี epiphany เกิดขึ้นมันจะ landing มาหาเราเองอะจุดเนี้ยที่เราเรารู้สึกว่าแค่เรา show up กับสิ่งนี้ทุกวันทำตามสิ่งที่แบบโค้ชของเราอะเขาวางเอาไว้ให้อย่างเรียบง่ายแล้วอะค่ะ มันจะนำไปสู่จุดตรงนั้นเอง แต่เราต้องวางใจในกระบวนการ แล้วก็ประเด็นสำคัญคือเราอย่าขี้เกียจเรา show up คือไม่ต้องถามไม่ไม่ต้องอะไรอะแค่แบบเขาให้มาแล้วเชื่อมั่นตรงนี้ก็
แล้วในช่องของโค้ชพี่น้อยนะคะ ยังมีความรู้อื่นๆอีกมากมายนะคะ บางคนเนี่ยมาเจอคลิปปลายๆแล้ว สอบถามมาก็มีนะคะว่าความรู้เรื่องนั้นมีหรือเปล่าคำถามแบบนี้เนี่ยนี้คำตอบคืออะไรคะเชื่อไหมคะ หลายๆคำถามที่ถามเข้ามาค่ะ มีคำตอบมีคลิปแบ่งปันความรู้เอาไว้อยู่ในช่องโค้ชพี่น้อย ดังนั้นถ้าใครมาเจอกันครั้งแรกนะคะ ลองย้อนดูนะคะ แล้วคุณจะได้คำตอบเหมือน เอฟ ซี โค้ชพี่น้อยนะคะขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ทุกๆ subscribe ทุกๆ super thanks ทุกคอมเมนต์ ทุกการแชร์แบ่งปันให้คนที่คุณรัก พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ